โอเคครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง ยู เอส บี Channel นะครับ อยู่ช่องไอแฟดครับ ไอตัสกับไอแตมครับ ตอนนี้เราจะมารีวิวรถเสือภูเขาครับ <laughs> เริ่มจากอะไรดีอะ
ไม่รู้
ครับเพื่อน
เนื่องจากว่างครับ
เริ่มจาก เครื่อง เครื่องห้าร้อยกำลังม้า ถังน้ำมันครับไอ้อันนี้คือถังน้ำมันครับ อันนี้คือหม้อน้ำนี่ครับ นี่คือหม้อน้ำนี่คือ
เย้ เยโด
นี่ครับตัวกรองครับ ตัวกรองน้ำมันครับ
นี่นี่ตัวของน้ำมัน
ตัวกรองน้ำมันครับ นี่ครับ นี่คือพวงมาลัยครับ เอาไว้เอาไปเอาไปไหว้ศาลได้นะครับ ครับ นี่คือยางครับ นี่ ตะกล้องครับมองครับ นี่คือยาง นี่คือแม็กครับ แม็กเสือภูเขา Oh นี่ครับนี่คือเกียร์นะครับ เกียร์ในการโยกหรือการเบรกหรือการอะไรก็ตามนะครับ ต้องใช้เกียร์ นี่คือคันเร่ง คันเร่งครับ เบรกเอ้ยอันนี้ อันนี้ <laughs> อันนี้คือคลัตช์ป่าวะ คลัตช์เฮ้ยนี่คือคลัตช์ดิ อันไหนคลัตช์แน่วะ อันนี้ อันนี้คลัตช์อันนี้เบรกครับ อ่า ส่วนท้ายรถนะครับ จะมีที่นั่งของคนนะครับ ของคน ของคนที่จะไปด้วยก็ได้ครับ คนผู้โดยสารหรืออะไรก็ได้ครับ ขึ้นนั่ง นี่ครับ นี่ อันนี้ซื้อมาแพงครับ สอง สองหมื่นห้าครับ สวัสดีครับ สองหมื่นห้า นี่คือ
ซื้อ ซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากศูนย์โคโบต้าครับ ของของแรครับ ของแร
โชคไพบูลย์
นี่ครับ นี่ที่โยกครับ นี่ก็เป็นเกียร์เหมือนกันครับ เกียร์อันอันสองครับ เกียร์สอง เกียร์สองครับ นี่คือ อันนี้ผมจะถอดให้ดูนะครับ เอา นี่มันคือท่อนะครับ ท่อเสียของรถเสือภูเขาครับ ปิดก่อนครับ ปิดก่อน กันกันของเข้าครับ กันใบไม้เข้า นี่คือ จานเบรกครับ จานเบรกเวฟร้อยสิบนะครับ จานเบรกเวฟร้อยสิบ เอามาใส่นี่ก็ได้ครับ โอเคครับมาครับ มาครับ นี่ครับ นี่ครับ ได้ชมตัวอย่างของรถเสือภูเขาไปแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ ขึ้นภูเขาได้เป็นร้อยโลร้อยโลครับ เป็นพันโลร้อยโลครับ ไว้ใจคันนี้ครับ สูตรโคโบต้าไปซื้อได้นะครับ โอเคครับ ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ